เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน กราบพระอย่างไร ให้ปิดอบายภูมิ อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ อบายภูมิ คือภูมิเกิดที่ปราศจากความเจริญ มีสี่อย่างคือ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราอยากหลีกหนีอบายภูมิ แต่ไม่ชอบสวดมนต์ ไม่สวดพระคาถามหาจักรพรรดิ จะฟังแต่หลวงตาบรรยายธรรม หลวงตาว่าสู้สวดมนต์ไม่ได้ เพราะเวลาเราสวดมนต์ จะปิดทั้งกายกรรม วจีกรรม อาจเหลือมโนกรรมอยู่บ้าง การสวดมนต์ทำให้ห่างจากกิเลสตัณหา แถมจิตยังบันทึกบุญด้วย บันทึกกำลังที่เราสวดด้วย เป็นกระแสพลังงานเดียวกัน กับหลวงปู่ดู่ด้วย หลวงปู่ดู่เคยสอนหลวงตาว่า ถ้าเองกราบพระเป็น เองไม่ลงไปอบายหรอก การกราบพระเป็น ก็คือก่อนนอนกราบพระ นึกถึงพระที่กราบ กล่าวบทถวายชีวิต แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ขึ้นต้นด้วย พุทธัง ชีวิตัง เมปูเชมิ แล้วกราบ ตามองภาพพระ ทีนี้พระก็อยู่ในใจ ไม่ว่าเรา ไปกราบพระพุทธรูปที่ไหน ก็มองท่าน ฝากชีวิตไว้กับท่าน ภาพท่านก็จะบันทึกลงที่ใจ เวลาเรากราบที่ไหน กระแสก็จะไปทุกที่ที่เราฝากไว้ ให้ตา หู จมูก ลิ้น กาย เป็นทางรับเพื่อบันทึกสิ่งที่ดี ที่เป็นบวกลงที่ใจ แล้วอธิษฐานรวมบุญทุกๆวัน จิตจะเริ่มเบาไปเรื่อยๆ เป็นการฝึกกรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ จิตนึกถึงแต่บุญ ก็ปิดเรื่องชั่ว เรื่องไม่ดีที่จะดึงลงอบายภูมิ การบันทึกพลังงาน บันทึกที่จิต เวลากำพระ จิตก็อยู่ที่พระ ถ้าคิดถึงหลวงปู่ดู่ จิตเราก็ไปอยู่ที่หลวงปู่ เป็นการหยุดความคิดที่ไม่ดี หลบพลังงานที่ไม่ดี ผม บ.ธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้ น้อมถวายบุญจากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญ ไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ